ฟั่นเฟือนเพราะว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือน และสำหรับฉากนี้เริ่มปล่อยดาวตลกตัวแรกออกไปแจกความฮา พบกันแล้วกับดาวตลก น้องโจ๊กนะจ๊ะออกแล้วจ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อัพอัพ
โอ้โหเสียงมันจะไม่เป็นกบแล้วปีมึงเนี่ย
อบอบ
กูว่ากบโดนรถทับแน่เลย
แอบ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 
โอ้โห หัวออกมาแล้วแจวกันไป อะไรแล้ว
อ้าว อะไรล่ะกูก็ออกอ่ะ
รู้ว่าออกอ่ะ
อ่ะแล้วทำไมกูจะออกล่ะ
แล้ววายวายวายออกมาทำเหี้ยอะไรแล้วเนี่ย
อ่ะมันเรื่องของกูเนี่ยแต่ที่กูต้องออกเนี่ยมึงมาใหม่เนี่ย
กูต้องออกกูยังไม่ได้ร้องอะไรเลย
ฮะ
ลำเพิ่งนั่งเปียกๆเนี่ย
อ๋อต้องให้มึงร้องก่อน
เอาเป็นลิเกไม่ร้องไงล่ะ
อ่ะกูจะไปรู้ไหมล่ะเขาบอกให้กูออกกูก็ออกใส่ควายบ้า
หายออกผิดยังมาโทษกูเดี๋ยวโดนส้นตีนตะละลาจนได้เนี่ย เอาใหม่ หัวออกมาแล้วแจวกันไม่เล่า วันนี้ฉัน เป็นดาวตลก มาขอเปิดใจ ฝากไว้ชื่อโจกไม่ได้โกหกบอกให้ มาดูโจกเล่นกันนะแม่ชมชลวย ให้คนดูร่ำรวยทุกราย อากาศหนาวที่แม่เสียงขึ้นจมูก ไม่ได้เอาเสียงไปแช่น้ำอุ่นก่อนจะออกมา หมดเวลาเข้มนาฬิกาโอ้ยเฮีย ลิเกบ้านมึงไง หาเล่นไปถึงสามฉากเลิกแล้วจะเลิกก็เลิกได้ปรึกษาไอ้โยงก่อนรับตังค์หรือยัง ถ้ารับตังค์แล้วก็สบายใจ ถ้ายังไม่รับตังค์อย่าเพิ่งเลิกรอตังค์ก่อน ฉันเอง มีชื่ออยู่แล้ว ชื่อว่ารูบี้ รูบี้ไม่ต้องแปลกใจแล้วฉันเนี่ยชื่อฉันพ่อแม่ฉันตั้งมาให้ ทุกวันนี้มีอาชีพขายของแต่แปลกอย่างหนึ่งออกไปขายของไปขายอย่างนี้คนไม่ค่อยซื้อต้องแต่งตัวแปลกๆออกไป
ว่าอะไร
ผมไม่อยากเล่นแล้ว
ฮะ
ลิเกคณะไหนคณะนั้น
เหรอ ชอบสิ
ออกมาต้องแช่งพ่อแช่งแม่ตัวเอง
ชอบไง เห็นชอบ
บางคนออกมาพ่อตายบางคนออกมาแม่ตายผมไม่เล่นแล้วครับแช่งพ่อแช่งแม่ตัวเอง ฉันรูบี้พ่อแม่ตายหมดแล้ว ทุกวันนี้ก็มีอาชีพขายของ
ชอบ แหมชอบแล้วน่าชอบเออรู้รู้แหมชอบอยู่แล้ว
มีอาชีพขายของก็เลย
แหมเล่นไงท้องไงความชอบชอบก็แก
ไม่เคย กูว่าอีนี่เล่นลิเกไม่เป็นแน่เลย
รู้รู้ ชอบรู้แล้วว่าชอบไม่ต้องพูดมากก็รู้
ต้อย
แหมชอบ
หายพอถึงคิ้วออกแล้วไม่อยากจะออกขยันคุยจังอยู่ข้างในไม่คุยแม่เข้าไปแล้วไม่ได้จิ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 
โอเค
หายเล่นลิเกเป็นไหมเนี่ย
ทำไมเนี่ย
กูพูดจนไม่มีอะไรจะพูดแล้วไม่รู้จะจะออกขึ้นมา
อ้าวก็กูจะไม่รู้ไงพูดจบแล้วอะ
แล้วมึงจะคุยเรื่องหนาละ
กูก็คุยกับพวกกันหน้าเขาบอกเขาชอบ
มึงคุยเขาทำไมมึงรู้จักเขาหรือไง
อ่ะกูก็รู้ใจบ้าผัวกูทุกคนเนี่ย
โอ้โห
เออ
อย่างมึงนี่ไม่ใช่เมียธรรมดานะเนี่ย
ทำไม
อย่างมึงไม่ใช่เมียธรรมดา
ไม่ธรรมดายังไง
เมีย หายกระลุบล่างขนาดนี้คงจะเมียธรรมดาคงไม่อยู่
กูก็ไม่ยุบอ่ะ
ไหนแล้วนี่
ทำไม
มึงพยายามตั้งสติ
เนี่ยกูเนี่ยมึงจะพูดมากมึงก็บ้าป่ะ
มึงไม่ได้บ้า
เออไอ้นี่นี่บ้าไปแล้วมึง
มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
กูไม่ได้บ้า
ไหนตั้งสิตั้งสิ
ฮะ
ตั้งตั้งสติมั่งสิ
ตั้ง
เออ
คิดซิคิดซิคาปูชิโน เอสเปรสโซ่
อะไร
คาราบิต้า
โอ้โห
ตรูโบต้า
อาจารย์นะ
อะไรดีนะซื้อข้าวปรีดอย่าคิดนานซื้อปลาตะโกปากซอยบ้าน โอ้
คิดติกิตติคาปูชิโน
ว้า
เอสเพโต อะคอโบตา อายาปะฮะเอาห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อ
ไม่มีไม้ตะขาบเลยเนาะ
หายรูปร่างไม่น่าขย่งถีบได้เลย
เดี๋ยว
อีเวนยกตีนจะไม่พ้นหัวเข่าตัวเองจะมาถีบกู
มึงเห็นไหมกูยกถีบมึงกูต้องล้างไหล่มึงด้วยอ่ะ กูกลัวกูหงายท้องเอามาพาดกิน
หาย จะถีบคนอื่นแต่พยุงตัวไว้ที่กูเนี่ยนะ
มันก็ธรรมดาถ้ากูล้มมึงก็ต้องล้มกับกูด้วยแหละ
เออ
อะไรนักหนาเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
มึงดูแลทรงตัวเองหน่อยสิ
โอ้กูรู้อยู่แล้ว
ยังไง
พ่อทำงานลูกทำทรงแม่ยืนงงลูกทำอะไร งานการไม่ทำรำแตะติ๊กตอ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 กงานการไม่ทำรำแตะติ๊กตอก
ฮะ
ตอกตอก
หายแค่นี้ก็ไม่ต้องบอกแล้วว่างขนาดไหน
ทำไม
ว่างถึงก็ร้องเพลงติ๊กตอกได้ รุ่นมึงเนี่ยฟังแต่ชมเอ่ยชมงามแล้วมั้ง
หายกูไม่เอาหรอกชอบเบอร์ชอบหาอารามแท้เบกบิน
ไหนนะ ติ๊กตอก
จ๋า พี่กูชอบพี่กูชอบติ๊กตอกเว้ย
เก็บทรงด้วยเก็บทรงด้วย เดี๋ยว
เฮ้ยพอ
หาย ดูได้ดูครับที่เป็นข่าวอยู่พญาวานอนที่เขาหนอ ตัวนี้ครับหลุดออกมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวเราจะส่งกลับคืนกรมประมงแล้ว
พี่ ตรงไหนจะให้รางวัลไหมคะมาไม่ได้ยกมือฉายไฟบริการถึงที่นะคะ
แหม มึงพูดอย่างก็มึงเดินลงไปเอาตังค์ได้งั้นแหละ
ก็มึงก็มึงลองให้มีคนให้กูสิกูเดินได้ไหมอ่ะเออแน่จริงมึงลองมีคนเรียกกูสิกูลงได้ด้วยอ่ะ
ยี่สิบ ยี่สิบบาทมึงจะลงไปให้ทรมานตัวเองไหมน่ะ
โอ้ยยี่สิบกูก็เอาโจ๊ก
เนาะ
หน้านี้แล้วนะมึงอย่าไปงกนักหนาเหอะ
เก็บทรงหน่อย
เก็บทรงไม่อยู
มัน่เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมถึงเมาอย่างนี
ทำไมมัน้เมาทำไมมันเมา
เดินไปสองสามที
สองทีสามทีสองทีสามที
อะโดนอีกทีรู้เรื่องเลย
เรื่องเรื่องเลย
อาเก็บทรงไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมถึงเมาอย่างนี
ทำไมมัน้เมาทำไมมันเมา
อะโดนไปสองสามที
สองทีสามทีสองทีสี่ที
โดนอีกทีรู้เรื่องเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงบ้าปะเนี่ย
กูไม่ได้บ้ามึงอะบ้า
หายอยู่ๆเข้ามาถึงในบ้านกูร้องเพลงจบไปเป็นอัลบั้มแล้วกูยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ก็เรื่องมึงมึงบ้าซะไอ้เนี่ยบ้าแล้วมึงเนี่ย
เป็นใครเนี่ย
อ่ะกูเหรอ
เออ
องค์หญิงวิไลลักษณ์นะเว้ย
โอ้รูปร่างอย่างมึงองค์หย่องก็บุญแล้วมั้ง
องค์หญิง
นั่นหัวไงน่ะ
อ่ะทำไม อย่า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 มาถูกนะ
อ่ะ แหม
เดี๋ยวทรงผมจะยับ
รูปร่าง
เดี๋ยวจะ เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวจะเก็บทรง
เขามีแต่ผมยุ่งผมยับมันมึงสิ
เดี๋ยวจะเก็บทรงไม่อยู่อย่ามายุ่ง
ไหนเดี๋ยว
ทำยากนะทำยาก
ของจับหน่อยสิ
อย่าอย่าอย่ามายุ่งอย่ามาแหย่มอย่าอย่ามาเสือก เสือกนักมึงอะ ไอ้จ๊อก
มันไม่คล้ายๆกันวะ
คล้ายๆอะไร
คล้ายๆก็ของกูเลย
อ๋อ กูเลยดันดานเนี่ยเนี่ยเหรอโอ๊ยขายของกูเลยวะ
<laughs> อะไร <laughs> เอ้า หายขยันเปรียบ คนบ้าปะเนี่ย
มึงอะบ้า
ยังไงเนี่ยมึง
มึงอะบ้ากูไม่ได้บ้า
มึงบ้าป่ะ
อ่ะกูไม่ได้บ้าไอ้นี่กูบ้าที่ไหนเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหาที่นั่งแล้วยืนนาน มึงนี่
กูมองกูมองพี่ๆกูบอกเขาจะให้รางวัลอีก
มึงนี่แต่งตัวเป็นนกฟลามิงโก้เลยเนาะ
นะกูสวยจะตายไป
แล้วนกฟลามิงโก้แม่เคยเห็นไหมนกสีชมพูที่อยู่ในโทรทัศน์น่ะนกฟลามิงโก้ปกติยืนขาเดียว รูปร่างอย่างมึงยืนขาเดียวไม่โก่งนะขาเลยเหรอ
ทำไม เรื่องกูเขาขากู
เป็นคนบ้าปะเนี่ย
มึงในบ้ากูไม่ได้บ้า
ชื่ออะไรนะ
วิไลลักษณ์องค์หญิงวิไลลักษณ์
แม่รักเหรอ
อ่า
อุ้ยฉันจำฉันได้ไหมเนี่ย
ใครอ่ะ
รู้จักกันรู้จักกันเดี๋ยวนั่งรอแป๊บนะ
ฮะ จ้าจ้าจ้าอุ้ยไอ้นี่รู้จักฉันด้วย
ไม่ได้การแล้วแม่
นั่นนั่นนั่นไอ้ชิบหายนี่บ้าแล้วเนี่ย บ้าคุยคนเดียว
กูไม่ได้บ้า
อ่ะก็มึงไม่บ้าก็มึงคุยคนเดียวน่ะ
กูไม่ได้คุยคนเดียวลิเกเขากำลังบ่นพึมพำกับตัวเอง
อ่ะมีหมอพึมพำเองได้ด้วย
บ่นคนเดียวมึงไม่ได้ยิน
มึงพึมพำไม่ได้ยินมึงก็ต้องปิดให้มิดสิโจ๊กนี่มึงทำอย่างเงี้ยมันลอดมันลอดร่องมันลอดรูมือเนี่ยมันช่องมือเนี่ย
อ๋ออย่างนี้คือได้ยิน
เออกูได้ยิน
ต้องปิดให้มิด
ต้องปิดให้มิด
ถึงจะไม่รู้เรื่อง
ใช่
ก็ไปบอกกู
มึงมันโง่อะ
เดี๋ยวปิดให้มิดก่อนเดี๋ยวมัน
หายโง่กว่าคนบ้าอีกเนาะ
เดี๋ยวมันรู้เรื่องเข้าว่าพูด
เออโง่จริงๆไม่อยากจะพูด
ขยันพูด
ก็กูกูมาถึงตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้วกว่าพระจะสวดเสร็จกูก็คันปากกูแย่อยากพูดแหละ
โอ้โห ยัดหาข้าวต้มเข้าไปแล้วมังพูดเป็นต่อยหอยเชียว
เรื่องกูอะ
เดี๋ยวกู
อร่อยอร่อยนะคะข้าวต้มเดี๋ยวขอใส่ถุง
อร่อยไม่อร่อยได้ไงแล้วหายตักไปสองถุงรัดติวเลย
อ่ะกูไปกินบ้านกูพรุ่งนี้เช้าไงโจ๊ก
กูยังคิดอยู่ไปกินบ้านหรือไปขายพรุ่งนี้เช้า
ไอ้เวรกูมีงานต่อกูจะไปขายตรงไหนล่ะ
อืม เดี๋ยวปรึกษาตัวเองก่อนแม่ยังไงนะ
เนี่ยปรึกษาตัวเองฮะ
อย่างนี้มือมันรอด
เออเออมันลอดตามช่องมือ
ได้ยิน
นิบนีบหน่อย
เออ
บ้าบ้าหนักกะเก่า
ทำไม
แล้วใครจะได้ยินพูดอย่างนั้นน่ะ
เอาก็ไม่ได้ยินกูบ่นกูคนเดียวอ่ะ
อ๋อ
ไม่ได้การแม่อีนี่สงสัยจะบ้าเดชบุญคุณพระช่วยฉันเป็นศิษย์วัดมาก่อนหลวงพ่อให้คาถาทำน้ำมนต์มาเดี๋ยวจะเป่าให้นี่หายบ้าซะหน่อย
อุ้ย โอ้ย
เดี๋ยวรอสักครู่นะ
จ้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
จ้ารีบมานะจ๊ะองค์หญิงประทับรอนะจ๊ะ
จ้า จ้าจ้าจ้า
บ้าไอ้นี่มันบ้านะเนี่ยคุยคนเดียวเออมีอย่างให้ปิดปากออกช่องปิดปิดหมดเลยมันบ้า อย่าไปอย่าไปฟังมันนะอย่าไปดูมันนี่มันบ้าไอ้นี่มันบ้า
ลิเกดีๆก็ไม่มีมาอยู่
บ้าเนาะ
มีแต่ลิเกบ้าๆกันเนาะ
เรื่อง มึงก็บ้ากูก็บ้าพอกันเนี่ย
อ่า เฮ้ย จะไม่
ฮะ
จะไม่ใช่
อะไรวะ
พระเจ้าก็ไว้
อะไร
จับไว้เจ๊
ฮะ
จับไว้
ให้กูจับที่ผายเหลือแล้วเหี้ยเหี้ยไม่ได้เหี้ยอะไรเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เออ มันทำให้ดูเป็นออร์แกนิก
อ๋อออร์แกนิก
เออ
แหมกูนึกก็ออกแคชั่น
ถ้าจะมากระเตง
ฮะ
ถ้าจะมากระเตง
อะไรนะ
ถ้าจะมากระเตง
อะไร
กูเรียกอาจารย์เต๋
โอ้ยตะดาดกูได้ยินเสียงเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลย
อ้าวกูจะรู้ไหมล่ะ
เส้นเลือดก็ป่วยดี เส้นเลือดก็ป่วยดี
กระปูหี
เส้นเลือดก็ น่าเกลียดเดี๋ยวมึงอ่ะ พูดชัดๆเลย
กูคนบ้าเขาไม่ถือแล้ว
เส้นเลือดก็ป่วยดีเส้นเลือดก็ป่วยดี
ฮะ อะไรของมึงวะ
เสร็จแล้วก็ปล่อยสักที
อ๋อเสร็จแล้วปล่อยสักทีนึง
ให้ยังไม่ไกล
ฮะ
ให้ยังไม่ไกล
อะไรวะ
ให้ยังไม่ไกล
อะไร
ขยับมาใกล้ๆ
โอ้โหมึงที่เรื่องมากพูดชัดๆก็ไม่พูดนะ หายเอ้ย
สบาย
ฮะ
มันสักไหม
อะไรวะ
มันจะจะไป
มึงเป็นอะไรเนี่ย
มันใช่ใกล้ไป
อ้าวจะลุงบอกไกลๆอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยกูคนซื่อนะเนี่ยว่าใช่คนบ้านะมึงก็บ้าโอ้ย
ตั้งนะ
เดี๋ยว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 
อะไร
โอ้โหตะปูเกี่ยวตูดไปแล้วกูอะ โอ้โหบอกเวทีที่เนี่ยเลือดนะเนี่ยกูอะ
แหมตูดใหญ่กับตะปูมันก็เกี่ยวได้อะสิ
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
เออ
โอ้โหไม่ไหวซะแล้วว่ะบอกว่าหน้าเหอะถ้าตะปูโดดอย่างนี้กูแย่นะเนี่ย
แค่ตะปูโดบนเมื่อวานก่อนนนเล่นแถวนครสวรรค์เล่นในป่าอ้อยเลยแม่พวกก็ตัดอ้อยใหม่ๆตออ้อยเต็มหมดอีต้อยลงไปเยี่ยวสองชั่วโมงไม่ขึ้นมาเลย
ประจานอีกแล้ว
หายคงจะเพลินก็ตออ้อยเชีย
กูไม่ได้เพลินที่ผายกูเจ็บ
เหรอเดี๋ยวตั้งนะโมสามจบก่อน
จ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามหน
ไม่สั้นจังล่ะ
อ่ะเรื่องกูสิ
นะโม
นะม้อย
ตัดสะ
ตะสร้อย
โอ้ดีถ้าบุญว่าไปจำนำไว้แล้วสบายใจได้ ขอให้มึงจงหาย
ขอให้มึงจงห้อย
มึงไม่ต้องขอหรอกต้อย
ทำไม
หายอากาศอย่างนี้กูคงไม่แข็งใจสู้หรอก
อุ้ยมึงอย่าพูดไอ้โจ๊กมึงไม่มีจังก็ห้อยแล้วไอ้เวน
เออเดี๋ยวค่อยดูนะแม่ครั้งนี้น้ำมนต์เนี่ยแก้วนี้เนี่ยนะฉันทำไว้พ่นใส่อีคนนี้ปุ๊บเดี๋ยวมันต้องหายบ้าแน่ๆเลย
เฮ้ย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 ไปไรอะไอ้บ้าไปไรโจ๊กโจ๊ก
เดี๋ยวเดี๋ยว
โจ๊ก โจ๊ก มึงเป็นไรมึงเป็นไรโจ๊ก
กูหนาว
สันดานกูนึกก็ชักไปแล้ว
ใครจะชักเลยอีบ้า
กูจะรู้หรอกกูพ่อนึกก็ผีเข้าอะสิ
ผีเข้าที่อะไรล่ะ ให้อากาศอย่างนี้หนาว
กูจะไปรู้ได้ไงล่ะ
เดี๋ยวไม่รัก
ฮะ ไม่ไร
ไม่รักลุกขึ้นเด้ลุกขึ้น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 
ลุกทำไมอะ ไม่ต้องลุกนั่งอย่างเมื่อกี้นะ
ไม่ลุกนั่งแล้ว
แล้วลุกแล้ว
เอ้ยมีลูกมาด้วยเหรอ
อ้าวมีลูกแต่ลูกนี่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 เห็นไหมนี่
เหรอ มีลูกกี่ลูกเนี่ย
สองลูกสองลูก มีสองลูก กูมัดซะแน่นกูกลัวลูกกูหล่น
มีกี่ลูกนะ
สองลูก
มีลูกเดียว
ฮะเหรอ
มีลูกมีลูกเดียว
เออสองลูก
มีลูกเดียว
กูมีสองลูก
มึงก็ลูกเดียวอีสองลูกได้ของกู
ไอ้สันดานไม่เกี่ยวแล้วก็มึงไม่นะกูมีลูกสองลูกจริงๆ
เอางี้
ทำไงอะฮะ
เดี๋ยวอยู่ด้วยกันนะแม่รักนะ
จริงเหรอ
อ่า
ฮะ
เดี๋ยวฉันดูลูกให้แม่รักเข้าไปข้างในก่อนนะเข้าไปนะ
จ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะในบ้านนะ
ไปเลยจ้ะ อยู่ในบ้านเลยฮะอยู่ข้างในไม่ต้องออกไปไหนหายปิด
จ้ะ จ้า จ้ะ จ้ะ
ล็อกก่อน โยนกุญแจทิ้งแม่งเลยได้ออกมาอีก เฮ้ยอยู่ๆก็มีคนบ้ามาอยู่ด้วย
ฉันไม่ได้บ้า
มึงเนี่ยบ้า
มึงอะบ้า
แล้วคุณล็อกประตูแล้วออกไปยังไงล่ะ
อ่ะกูก็ถีบมันออกมาน่ะ
โอ้โหประตูยังคักไปอยู่เลยไงไปหายเข้าไปอยู่ข้างในก่อนเดิน เข้าไปเลยอีบ้า
เรื่องมากซะแล้วมึงเนี่ย
โยนกุญแจทิ้งแม่มไป เดี๋ยวมันออก
ฉันไม่ได้บ้า
มึงก็บ้า
มึงอะบ้า
บ้าไปเลย
โอ้ไอ้นี่
เข้าไปข้างในเดินหายล็อกกุญแจทิ้งยังออกเข้ามาได้อีก โอ้ย ปวดหัว ทุกวันนี้จะอยู่ให้ลมเย็นเป็นสุขไหม
ฉันไม่ได้บ้า
ไอ้บ้าไปบ้าไปเท่าไหร่เรื่องมึงแงะฝาบ้านกูหาพ่อมึงเหรอ
ก็กูไม่ได้บ้า
อีบ้า
ไม่ได้บ้า
ไปเลย
ไปไหนอะ
มุดฝาบ้านเข้าที่เดิม เอาตะปูตอกให้กูด้วย หมดแล้วบ้านกูพังหมด นี่กูให้มึงอยู่ดีไหมเนี่ย อีคนนี้บอกชื่อพี่ไลลักษณ์พี่ไลลักษณ์อะไรไม่รู้ก็เรียกเป็นแม่ลักษณ์ไปแล้วกัน มีลูกติดมาหนึ่งคนโชคดีของฉันไปรกคนดีกว่ารกหญ้าไอเด็กคนนี้ถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นเด็กจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้จะเก็บมันเอาเลี้ยงเขาไว้พร้อมด้วยแม่มัน แม่มันชื่อพี่ไลลักษณ์ฉันชื่อรูบี้ ไอเด็กคนนี้หน้าตาดีสงสัยจะเป็นพระเอก ตั้งชื่อให้ว่าเจ้านิรันดร์และกันละ
และสำหรับฉากนี้พบบทบาทการแสดงของพระเอกหุ่นงามลำสวย
เป็นพระเอกเลยเป็นไง เอานั่งนั่งตัว